สิ่งที่จำเป็นที่เราจะกระทำณวันนี้คือเราป้องกัน บาลอภัยพิบัติดังกล่าวเนี่ย จากโรคร้ายดังกล่าวจากไวรัสดังกล่าวหรือโรคต่างๆนี่ด้วยการ ซิกรอัซการนบาวีด้วยการซิกรในทุกๆเช้าและก็ทุกเย็น ในทุกๆวัน
สนับสนุนโดยผงชาลาซิดใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคา
หมอยาคลินิกรับรักษาตามตำราแพทย์แผนจีน
นายิบหนังไก่ระเบิดอร่อยเลิศระเบิดทุกคำ
เชิญรวมมาบริจาคนะเป็นรถถ่ายทอดสดเป็นรถไล่สดเคลื่อนที่ได้ตามหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนายไกรสอนยีสมัน ในรหัส 9130332842 ซึ่งบรรดาซิกรต่างๆที่เราสามารถที่จะกล่าวได้เนี่ย นะก็มีมากมายนะมีมากมายด้วยกัน ซึ่งหนึ่งมันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า มามินอับดินยะกูลูฟี ซิบาฮิกุลลิเยามินวะมาซาอิกุลลิไลละติน ไม่มีบ่าวคนหนึ่งคนใดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เขากล่าวในช่วงเช้าของทุกๆวัน นะและก็ช่วงเย็นของทุกๆคืนเนี่ย กล่าวว่าบิสมิลลาฮิลลาซีลายะดุรรุมะอัสมิฮิชัยอุนฟินอัรวะลาฟิสสมาวะฮุวัสซามีอุนอาลีม ซาลาซามัรรอติน เนี่ย ท่านนบีว่าไม่มีบ่าวคนใดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่กล่าวในทุกๆตอนเช้าและทุกตอนเย็นเนี่ย กล่าวว่าบิสมิลลาฮิลลาซีลายะดุรรุมะอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรวะลาฟิสสมาวะฮุวัสซามีอุนอาลีม ซาลาซามัรรอตินสามครั้งด้วยกัน ถ้าเราอ่านหมายสิ่งดังกล่าวสามครั้งนี้อิลลาลัมยะดุรรอฮูชัยอุนแน่นอนท่านนบีบอกว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะให้โทษต่อเราได้ นะเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็น ภัยพิบัติบาโลต่างๆหรือโรคร้ายต่างๆหรือไรก็แล้วแต่เนาะ นะเนี่ยไม่สามารถที่จะให้โทษต่อเราได้ซึ่งเป็นหะดีษรอวาฮูอัตติรมิซีอยู่ เพราะนั้นสิ่งที่สำคัญเนี่ย ก็คือการอามานด้วยอิสติกอมะห์นะเป็นประจำทุกๆวัน นะเช้า3ครั้งนะเย็น3ครั้ง อันก็คือหนึ่ง นะซึ่งความหมายคำว่าบิสมิลลาฮิลลาซีคือด้วยนามชื่อของอัลลอฮ์ผู้ซึ่งลายะดุรรูมาอัสมิฮิชัยอุนฟินอัรวะลาฟิสสมะ ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดในพื้นแผ่นดินและฟากฟ้านี่ที่จะให้โทษ สร้างความเดือดร้อนให้ภัยพิบัติ พร้อมกับนามชื่อของพระองค์ได้ วะฮุวัสซามีอุนอาลีมและพระองค์เป็นผู้ที่ได้ยินยิ่งนะและก็ผู้ทรงรู้ยิ่ง เนาะนั่นก็คือหนึ่งแหละ และในหะดีษที่สอง จากท่าน นะอับดุลลอฮ์เนี่ย นะบินคูเบบเนี่ยรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า คอรจนาฟีไลลาติมาตอรินวาซุนมาตินชาดีดะ นะท่านอับดุลลอฮ์ได้กล่าวว่า พวกเราทั้งหลายเนี่ยได้เดินทางออกไป ในค่ำคืนที่ฝนตกและก็มืดมนอย่างขนาดนัก นะตลูบูรอซูลัลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลิยุศ็อลลียาบินะ นะที่ออกไปกลางคืนที่มืดนั้นนะเพื่อต้องการที่จะ ตามหาท่านรอซูลุลลอฮ์นะเพื่อว่าให้ท่านนี้ได้ละหมาดรวมกับพวกเรา พอไปหาฟับเนี่ยฟะอัดดะรอกนาหู เราก็พบท่านรอซูลุลลอฮ์ช่วงนั้นก็คือมืดกลางคืนฝนก็ตก ฟะกอลาท่านนบีกล่าวต่อพวกเราว่ากุล ท่านนบีพูดกับท่านอับดุลลอฮ์ว่ากุลท่านจงกล่าว เลยอับดุลลอฮ์กล่าวต่อไปว่าฟาลัมอากุลชัยอาฉันก็ไม่ได้กล่าวอะไร ซุมมากอลากุลหลังจากนั้นนบีสั่งลาว่าท่านจงกล่าว ฟาลัมอากุลชัยอันนะอับดุลลอฮ์ว่าฉันก็ไม่ได้กล่าวอะไรยินเฉยๆซุมมากอล กุลไปหลังจากนั้นครั้งที่สามท่านนบีก็ สั่งลาว่าให้กล่าว เลยท่านอับดุลลอฮ์ว่าอีนะไม่รู้จีกล่าวอะไรนะ กุนตุยารอซูลัลลอฮ์มาอากูล อับดุลลอฮ์บอกว่าฉันเลยกล่าวทูลลบไปว่าโอ้ท่านรอซูลัลลอฮ์แล้วให้ฉันกล่าวอะไร ก็ลาท่านนบีตอบว่ากุนฮุวัลลอฮุอะฮัด และกะวัลมุอาวะซะตัยนีนะนี่ ก็คือกล่าวสุเราะห์กุนฮุวัลลอฮ์และก็กุนอาอูซุบิร็อบบินฟะลัก และกุนอาอูซุบิร็อบบินนาส ฮีนาตุสบิฮูวะฮีนาตุมซีซาลาซามัรรอตินเนี่ย ตอนที่ทานนี้เข้าไปในช่วงเวลาเช้าและก็ช่วงเวลาเย็นตอนเช้าตอนเย็น กล่าวกุนวัลลอฮ์ นะกล่าวกุนอาอูซุบิร็อบบินฟะลักกุนอาอูซุบิร็อบบินนาสซาลาซามัรรอตินอย่างละสามครั้งสามครั้งนี้ ตักฟีกามิงกุลลิชัยอินนะท่านนบีบอกว่า สิ่งดังกล่าวทำให้ฐานนี้เพียงพอรอดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างนะที่ให้โทษ นะรอวาฮูอบูดาฮุดนะบิซานาดินฮัสซันิน นะและก็มีซิกิรดุอาที่เราสามารถที่จะกล่าวได้นะซึ่งเป็นดุอาที่มัชฮูร นะก็คือ อาอูซุบิกาลิมาติลลาฮิตามาตนะมินชัรริมากอละกอ นะอาอูซุฉันขอความคุ้มครองบิกาลิมาติลลาฮิตามาตด้วยบรรดาคำประกาศสิทธิ์กาลิมอของอัลลอฮ์ ไม่ว่าจะเป็นสิฟัตของอัลลอฮ์นามชื่อของอัลลอฮ์อัลกุรอานทั้งหลายที่สมบูรณ์แบบให้รอดพ้นจาก ชัรริมากอละกอ นะความชั่วสิ่งเลวร้ายอบายมุข ภัยพิบัติต่างๆจากสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง นั่นคือ ประการที่3และการประการที่4สิ่งที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือการที่เราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะซึ่งเป็นดุอาที่ว่า ให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้ นะปกป้องและก็ป้องกันเรานะจากนะบาโลภัยพิบัติดังกล่าว นะซึ่งเป็น นะหะดีษ นะรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัรได้กล่าวว่า ลัมยะกุนรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะดะอูฮาอูลาอินกาลิมาต ท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัรบอกว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะไม่เคยเลยที่จะละทิ้งบรรดากาลิมะห์เหล่านี้ ฮีนายุมซีวะฮีนายุสบิฮูนะตอนเช้า ตอนเย็นเลยก็ตอนเช้าทุกเช้าและทุกเย็นเนี่ย ท่านนบีจะกล่าวดุอาว่าอัลลอฮุมมะอินนี อัสอาลุกัลอาฟิยะตะ ฟิดดุนยาวันอาคิเราะห์ อัลลอฮุมมะอินนี อัสอาลุกัลอาฟวะ วัลอาฟิยะตะ ฟีดีนี วะดุนยายา วะอะฮลีวะมาลี อัลลอฮุมมัสตุรเอารอตี วะอามินรออาตี อัลลอฮุมมะฟาซนี มิมบัยนียะดัยยะวะมินคอนฟี วะอันยามีนีวะอันชิมาลี วะมินฟาวกี วะอาอูซุบิอิซมาติกะ อัลเอาตาลามินตะฮตี นะซึ่งเป็นหะดีษรอวะฮูอบูดาวุดเนี่ย นะนั่นก็คือดุอาหนึ่ง นะปาขายาวนะดูอาตอนนี้ นะแต่ว่าก็มีแบบสั้นๆซึ่งเป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านอบูดาวูดเหมือนกัน นะหรือดุอานี้ก็ได้นะถัดมาที่เราวิงวอนขอดุอาให้มากเนี่ยก็คือเป็นหะดีษรายงานจากท่านอานัส บอกว่าอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานายะกูลู ท่านอานัสบอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์นี่กล่าวว่าอัลลอฮุมมะอินนีอาอูซุบิกะมินัลบารอซีวันจูซามิวันจูนูนีวะมิงไซดีอิลอัสกอมี นี่ อัลลอฮุมมะอินนีโออัลลอฮ์แท้จริงแล้วฉันเนี่ย อาอูซุบิกะขอความคุ้มครองต่อท่านให้รอดพ้นมีนั่นบารอซีนะจากโรคบารอส บารอสนี่โรค นะโรคดัง วันยูซามีและก็โรคยูซัม นะยูซัมเป็นโรคเรื้อนโรคติดต่อชนิดหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งเป็นไวรัสตัวหนึ่งเหมือนกันนะที่ว่าเป็นระบาดเลยก็ ติดต่อ วันยูนูนี่และก็โรคบาและก็ว่ามิงไซดีอิลอัสกอมและจากบรรดานาโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายที่ไม่ดีไม่ดี นี่ อันคือนะประการที่สี่นะสิ่งที่เราอามานยึดถือปฏิบัติในแต่ละวัน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม อัมมาบะดุ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง ที่นี่เลยก็ตลอดไปยังพ่อแม่พี่น้อง ที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านทุกๆท่านเนี่ย ก่อนอื่นวันนี้พี่น้องนะผมก็อยากจะเรียนชี้แจงว่า หลังจากที่ ได้ประกาศไป ขอความร่วมมือกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านในการที่ว่าจัดสร้างรถโมบายสักคันหนึ่งที่ว่านี้ เพื่อที่จะ บรรทุกอุปกรณ์ภายในรถ เนาะคือไม่ต้องยกลงนั้นพี่น้อง เนาะเครื่อง อุปกรณ์ต่างๆในการทำการไลฟ์สดในการ บันทึก การณตอนนี้พี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์เนาะการได้มาประมาณ100,000 กว่าบาท เนาะก็คาดอยู่ แต่ทำที่คาดนั่นเนาะ ไม่ค่อยจีฮันโบไปเนาะ <laughs> ได้มาเส้นกว่าบาทที่คาดอยู่หรอคาดอยู่600,000 กว่าเนาะ6ตกหมาย6กับเส้น7นั่นประมาณนั้นเลยเนาะจากยอดทั้งหมดก็คือ700,000ได้มาเส้นก็คือ600,000 อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องนะขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ร่วมกันเสียสละ นะถึงแม้จะเป็นงานที่ใหญ่ถึงแม้จะเป็นงบที่มาก นะแต่ด้วยแรง ศรัทธาโดยการช่วยเหลือของพ่อแม่พี่น้องนะก็ คงจะสำเร็จอินชาอัลลอฮ์ นะหลายๆคนพ่อแม่พี่น้องที่มีความตั้งใจอยู่ นะก็ไม่ได้แคบอะไรแต่ประการใดพี่น้องนะพอฝนก็ตกเนาะน้ำก็ท่วม นะบางครั้งความจำเป็นของพ่อแม่พี่น้องเรื่องปากท้องนี่มันก็มีความจำเป็นเป็นลำดับแรกเบื้องต้น แต่ขอความตั้งใจพี่น้องนะตั้งใจไว้นะตรงนี้การฮัมดุลิลละห์แล้วพี่น้องตั้งใจ พี่น้องยังไม่ได้มีส่วนรวมตรงนี้ครับไม่พลือพี่น้องแต่ขอความตั้งใจไว้ก่อนอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวคนท่าให้พ้นแรงยีดก่อน <laughs> เดี๋ยวคนท่าโนเดือนจีเดี๋ยวคนท่าโนสักพัก ด้วยความตั้งใจของพ่อแม่พี่น้องพันนี้นี้ไล่ตัวไล่คน ไปพบ เลยก็ทำข้าวทำข้าวอยู่ว่าฟันพลือแล้วบ้าง นะผมก็บอกไปแล้วพี่น้องพนันเขาว่าอินชาอัลลอฮ์ นะเพราะช่วงนี้มันก็จริงพี่น้องในเรื่องเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย นะทราบว่าตีโปรยข้าวสารอยู่กับคนละครึ่งลงไม่เยอะ <laughs> นะตีโปรยข้าวสารปลาป๋องอยู่คนละครึ่งพี่น้อง แต่ไม่รู้ว่าคนละครึ่งนี่รัฐว่าต้นออกมาสักครึ่งเลย การที่ให้สักครึ่งเนาะผลสุดท้ายนะครึ่งของเราไม่ออกนะไปเอาครึ่งของรัฐ นะเดี๋ยวค่อยนะเรียนชี้แจงกันสักที่พี่น้องนะอินชาอัลลอฮ์ นะคงจะเป็นรอบถัดไปนะในเรื่องโครงการคนละครึ่งนี่แหละ เนาะนะรัฐว่าคนละครึ่งหมายความว่ารัฐว่าฉันจะให้150แต่ต้นต้องเอาเบี้ยต้นมากันเลยจ่าย150นะผลสุดท้ายเบี้ยเรา150ไม่จ่ายเนาะนะเราจ่ายของรัฐ150นะไม่รู้ใครฉลาดใครโบกันพี่น้อง <laughs> หรือว่าใครโลกใครต้มกันเนาะ ก็ นะพอที่จะเป็น สิ่งที่แบ่งเบาภาระของเรา แต่ทางนั้นและทางนี้ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านจริงๆที่ว่าในระยะเวลา ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ที่ประกาศไปนี้ รวมแล้วคงจะไม่ถึง1 เดือนที่มั้งเนาะ3 สัปดาห์หรือกี่สัปดาห์กว่า นะก็ได้มาประมาณ100,000เศษๆพี่น้อง ก็อยากขอฝากกับพ่อแม่พี่น้องว่า นะ เรา นะจะดูแลและก็ทำงานศาสนาตรงนี้รวมกับพ่อแม่พี่น้อง ได้สร้างอุปกรณ์ตรงนี้ไว้ ด้วยลำพังเราหลายๆคนในการช่วยเหลืออินชาอัลลอฮ์นะต้องสำเร็จ และก็ขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้ ตอบแทนเพิ่มพูนริสกีที่ฮาลาลให้กับพ่อแม่พี่น้องนะขอให้อัลลอฮ์ตะอาลาตอบแทนให้กับเราท่านทั้งหลายพี่น้อง เรื่อง ความอีมันความศรัทธาความตักวาและความสลามัตความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และขอให้เราท่านทั้งหลายทุกๆคนอยู่ในกรอบหลักการของศาสนาเพื่อความสำเร็จในวันอาคิเราะห์ เนาะวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
دعي الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء.
دع الأيام تفعل ما تشاء،
وطب نفسا إذا حكم القضاء،
ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء.
وكن رجلا على الأهوال جلدا، وشيمتك السماحة والوفاء، وإن كثرت عيوبك في البرايا، وسرك أن يكون لها غطاء. وكن رجلا على الأهوال جلدا، وشيمتك السماحة والوفاء، وإن كثرت عيوبك في البرايا، وسرك أن يكون لها غطاء.
دع الأيام، دع الأيام،
دع الأيام تفعل ما تشاء،
دع الأيام تفعل ما تشاء،
وطب نفسا إذا
حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي،
فما لحوادث الدنيا بقاء. إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء، ومن نزلت بساحته المنايا فلا أرض تقيه ولا سماء. إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء.
ผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อย ได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 0852496760 ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์ โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 0862891906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีธมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา 81 เท่านั้น ร้านอาบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูปอินทผลัมผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศ สนใจติดต่อ 0928652520 คุณวาสนาบุรุษราช ร้านอิมรอนคาเซลรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด ร้านอยู่ตรงถนนนิพัทธ์สงเคราะห์ 5 สาขาที่ 2 ร้านอยู่ตรงถนนสัจจกุล อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการคุณสุกัญญาหรือน้องดิว โทรศัพท์ 0819570594 ร้านอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองต้องบางกายสมายคา ร้านอยู่เยื้องตลาดนัดเกาะหมีสายนอกถนนลพบุรีราเมศอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการ 0804844114 หรือ 0950715353 บางกายสมายคา
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun? And hold on the sun.